ตอนเตรียมเกษียณอย่างเกษม
อิจฉาปู่เต่าจังเกษียณแล้วได้ใช้ชีวิตได้ตามปรารถนา ถ้าฉันเกษียณนะ ฉันจะไปเที่ยวรอบโลกตามประสาเซเลบ
โอ้วาดฝันเลิศหรูแล้วเริ่มวางแผนเก็บเงินเกษียณหรือยังล่ะ
จริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มซื้อหวยทุกงวดแล้วนะ กว่าจะเกษียณก็มีโอกาสลุ้นต้องแปดร้อยกว่างวด
แล้วทำไมถูกเลยล่ะ
หรือว่าจะมีลูกสักครึ่งโหล แก่ตัวไปจะได้ฝากผีฝากไข้
ลูกหลานอาจพึ่งไม่ได้ก็ได้
เฮ้ย ปวดหัว กว่าจะเกษียณอีกตั้งหลายสิบปีไว้ห้าสิบค่อยมาคิดก็ได้
เมาแน่ใจหรือว่าจะมีแรงทำงานจนถึงตอนนั้นอนาคตเป็นเรื่องคาดเดาไม่ได้แล้วก็ควรเตรียมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆยิ่งเก็บเงินตั้งแต่อายุน้อยๆยิ่งได้เปรียบเพราะดอกเบี้ยทบต้น
แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ ถ้าอยากสบายแบบปู่เต่าต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่อะ
ก่อนอื่นต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนอายุปัจจุบัน ยี่สิบห้า อายุเกษียณ หกสิบ เวลาเก็บเงินเท่ากับ สามสิบห้า ปี สมมุติสิ้นอายุ แปดสิบ ปี เวลาใช้เงินก็คือ ยี่สิบ ปีจำนวนเงินที่คาดว่าจะใช้หลังเกษียณคือเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาก็คำนวณเงินที่ต้องการใช้ในวัยเกษียณ
สิบล้าน จะเก็บยังไงไหวเนี่ย
แล้วก็ดูว่าควรจะเก็บเงินปีละเท่าไหร่ถึงจะถึงเป้าหมายสมมุติถ้ามาเอาเงินเก็บไปลงทุนต่อได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ต้องเก็บเดือนละ เก้าพัน ไปอีก สามสิบห้า ปี
อย่าเพิ่งท้อใจค่อยๆเก็บไปถ้ากลัวไปไม่ถึงเป้าหมายก็ลองลดรายจ่ายหรือเพิ่มรายได้สิไม่ก็บริหารเงินให้ได้ผลตอบแทนสูงขึ้นแต่ถ้ายังไม่ไหวอีกก็อาจจะต้องยืดเวลาเกษียณออกไปหรือลดเป้าหมายลงนี่แค่คิดคร่าวๆนะถ้าจะไปเที่ยวรอบโลกก็ต้องบวกเพิ่มไปด้วย
เออสิบสามล้านเนี่ยยังไม่รวมค่าเที่ยวรอบโลกเหรอ แต่ฉันว่าลดอายุขัยตัวเองน่าจะง่ายสุดนะ อายุ หกสิบห้า ฉันก็คงเบื่อโลกแล้วล่ะ